มาแล้วค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะอืมวันนี้ ไม่ต้องสงสัย มาพร้อมโต๊ะกายภาพแบบนี้ จริงๆแล้วได้ได้ความคิดนี้มาจากลูกค้าโทรมาถามว่า จะทำไงให้ หายปวดเอว หายปวดหลัง ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมาที่ร้านเพราะว่าช่วงนี้ร้านปิด ทีนี้ก็เลยแถมให้เพิ่มเติมไปด้วยเลยว่า วันนี้จะมาแนะนำวิธีกระชับ ขา แล้วก็หน้าท้องด้านข้าง แล้วก็เอวสะโพกสามอย่างคอยดูกันนะคะว่าทำไงได้บ้างด้วยโต๊ะกายภาพ เพียงอย่างเดียวแต่ถ้าใครไม่มีก็จะมีอย่างอื่นทดแทนได้ที่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ลองหาดูนะคะสำรวจดูว่าที่บ้านมีอะไรบ้างถ้าเรามีโต๊ะที่มั่นคงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้วัดความสูงระดับใกล้ๆกับ ต้นขา ของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าต้องการ ให้กล้ามเนื้อขากระชับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามเนาะ เดี๋ยวเน้นเรื่องนี้ให้ก่อน ขั้นตอนแรกนะคะ เอาขาเรานะคะขึ้นไปบนโต๊ะค่ะด้วยท่าที่พร้อมออกกำลังกาย ก็คือออกกำลังกายนั่นแหละเนาะ เหวี่ยงขาขึ้นไปค่ะ ในท่าตรง เราก็จะได้ขาที่อยู่อย่างนี้ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหมเนาะพอดีถ่ายคนเดียว แล้วก็ ให้ตรงอย่างนี้นะคะ เราเอาโต๊ะไปวาง กำแพงใกล้กับกำแพงเพื่อให้เอาขาเราไปถึง อีกฝั่งหนึ่ง เอาเท้า ยันกำแพงไว้ เราก็จะได้มีความรู้สึกว่าขาตรงนี้เราค่อนข้างตึงแล้วนะคะ แค่นี้ก็รู้สึกสบายแล้วอะแล้วก็ยืนให้ตรง กางปีกอย่างสง่างามค่ะ ก้มตัวมา ด้านหน้า ขาข้างล่างต้องตึงด้วยนะคะ แต่ว่าเท้าด้านบนที่ยันฝาผนังอยู่ ไม่ให้พลิก ไปไหนทั้งสิ้นนะคะให้ชี้ขึ้นด้านบนค่ะปลายเท้าชี้ขึ้นด้านบนเท่านั้นนะคะ ค้างไว้ค่ะ ท่านี้นะคะ ขาทั้งสองข้างเราทั้งขาที่อยู่บนโต๊ะและขาที่อยู่ด้านล่างก็จะเกร็ง ด้านข้างก็จะเกร็ง อันนี้ท่าที่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้กระชับช่วงขาแล้ว แค่ท่าที่หนึ่งเอง ทีนี้ท่าที่สองดรีมก็จะมาเน้น ทำให้ดูกันทีละท่าแล้วเพื่อนๆไปทำตามเซตละยี่สิบครั้งทำแบบนี้เซตละยี่สิบครั้งสามเซตห้าวันเห็นผลค่ะ เห็นผลนี่คือเห็นผลตั้งแต่สามวัน สามวันปวดกล้ามเนื้อมากๆหนึ่งวันบางคนอาจจะเริ่มมีอาการห้าวันรู้สึกว่าโอเคละแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆก็จะได้กล้ามเนื้อที่กระชับส่วนขา สเต็ปที่สองเรามาดูการกระชับ สะโพกนะคะต่อไปเราจะมาเริ่มกันที่สะโพกนะคะ โดยการที่ เราต้องหาที่นั่ง ที่มันนั่งได้แล้วเราก็เอามันมาทำเป็น โต๊ะลักษณะอย่างนี้ ก่อนอื่น วางมือไว้อย่างนี้นะคะทิ้งน้ำหนักหน้าอกลงไปทั้งหมดเลย ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นไหม แล้วก็ยืน แล้วก็เหวี่ยงขึ้นมานะคะ เหวี่ยงขึ้นมา เกร็งค้างไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้น แล้วก็งอมาอย่างนี้นะคะ หมุนค่ะ ก็เปลี่ยนจากก้นเรามาอยู่ข้างบนแต่ตัวเราลงไปอยู่ข้างล่าง ใช้มือยันพื้นไว้นะคะ หรือว่าค้ำเข่าอีกข้างนึงไว้ก็ได้ แล้วแต่ใครจะถือ ช่วงนี้มันก็จะ ตึงขึ้นมานะคะ ขยับนี้ค่ะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ท่านี้เนี่ยนอกจากว่าสะโพกส่วนนี้ จะกระชับ เรายังได้ด้านข้างนี้ด้วยนะคะสรุปว่า ท่านี้ก็คือจะได้สองส่วนหนึ่ง สอง และสามคือขาด้านล่างที่ที่ ยันพื้นไว้นะคะ นี่ค่ะ เหวี่ยงอย่างนี้เลย หรือถ้าไม่ชัดก็จะเปลี่ยนข้างให้ดูนะคะ เริ่มจากนี้ก่อนแล้วเหวี่ยงมาอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะเกร็งนะคะสะโพกด้านหลังก็จะเกร็ง ขาด้านนี้ก็จะเกร็ง มือนะคะอย่างนี้นะคะ เหวี่ยงไปอย่างนี้ เหตุผลที่ให้ใช้โต๊ะแบบนี้เนื่องจากว่า ตอนเรียนบริการลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะมากันหลากหลาย วัยหลากหลายสภาพกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น ก็คิดถึงว่าทุกคนถ้าดูคลิปนี้ อาจจะมีคนที่หลากหลายความเหมาะสมนะคะ ก็เลยคิดให้มีโต๊ะแบบนี้ไว้สำหรับเซฟทุกคนว่า ไม่ให้ตกไม่ให้ร่วงหรือว่าไม่ให้กระแทกพื้น ด้วยการมาต้องกังวลว่าต้องใช้ ยืนแล้วไม่ถนัดอะไรเงี้ยเลยเลยแก้ปัญหาด้วยการใช้โต๊ะแบบนี้เลย เพราะได้ว่าถ้าเซปุ๊บก็จับโต๊ะได้ถ้า ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ก็ใช้น้ำหนักวาง บนโต๊ะได้ นี่คือเหตุผลของการเลือกโต๊ะแบบนี้นะคะเพราะเป็นห่วงทุกคนค่ะ
อันนี้อันนี้คือเตรียม
สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ ลาไปด้วยท่านี้นะและทุกคนอย่าลืมไปทำกันนะรับรองว่า ถึงเราจะอยู่บ้าน ไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ไปคลายกล้ามเนื้อเราก็หุ่นดีแบบ ไม่ปวดได้นะคะ แล้ว เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเพราะว่าที่ได้ทำคลิปทั้งหมดเนี่ยมาจากปัญหาของลูกค้าหมดเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าดรีมก็จะไม่ได้เจอกันเขาก็จะมาถามเรื่อยๆเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้เรื่อยๆค่ะ ไปกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย